ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาพบปะกับทุกท่านในงานเสวนาในการจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนยุคใหม่นะคะ ตัวแบบและบทเรียนจากครูเครือข่ายของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในประเทศไทย ครั้งที่สี่ ซึ่งใช้ในหัวข้อศิลปะสร้างคน จิตวิญญาณ เส้นทางอนาคตที่ จัดโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และมีสถาบันรามจิตตินะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงาน จัดกิจกรรมวิชาการร่วมกับคุณครู แล้วก็โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็เป็นจัดกิจกรรมที่ผ่านทั้งระบบ Zoom Meeting แล้วก็มีการสัญจร ณโรงเรียนบ้านไทยสามัคคีอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วในครั้งนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งสังคม แล้วก็เศรษฐกิจวัฒนธรรมในโลกยุคใหม่เป็นอย่างมาก ก็ส่งผลกระทบให้นักเรียน แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรากฏการณ์ในเรื่องของ learning loss หรือความรู้ถดถอย ซึ่งก็เป็นเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ รวมถึงนักเรียนของเราซึ่งก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้คุณครูเนี่ยจึงมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการที่จะมาช่วยกันจัดกระบวนการเรียนการสอน จำเป็นที่จะต้องปรับตัว แล้วก็ยกระดับขีดความสามารถของตนเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาภาวะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็การพัฒนาในเรื่องของการศึกษาไทย เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ และก็สภาพแวดล้อมและบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ดิฉันได้เห็นถึงความตั้งใจนะคะที่ทางมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณครู ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์แล้วก็การศึกษารวมถึงความห่วงใยที่ มีต่อการทำงานของคุณครู แล้วก็การเรียนรู้ของนักเรียนนะคะการจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อต่างๆอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ถอดบทเรียนนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ของเครือข่ายคุณครูของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี แล้วก็ในเขตพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของไทยเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นการสอดรับกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในการที่จะผลักดันให้ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ได้มีการแพร่หลายแล้วก็ออกไปอย่างกว้างขวางในทุกองค์กรที่ได้รับผิดชอบทางด้านการพัฒนาครูและการศึกษาค่ะ ซึ่งในการจัดเสวนาในวันนี้นะคะ ในหัวข้อศิลปะสร้างคนจิตวิญญาณเปิดเส้นทางอนาคตก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งคุณครูสิทธิชัยจันคลายเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคุณครูที่ได้ทุ่มเทนะคะ แล้วก็อุทิศตัวเองในการที่จะ นำงานศิลปะนะคะ ได้มาใช้กับนักเรียนแล้วก็ในโรงเรียนนะคะ ดิฉันเองได้มีโอกาสรู้จักกับคุณครูสิทธิชัยเนี่ยมากว่า สิบ ปี เพราะในฐานะที่ก็เป็นชาวสระแก้วเช่นเดียวกัน ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมโรงเรียน ได้มีโอกาส พาลูกได้มีไปทำงานศิลปะกับอาจารย์ ได้เห็นถึงอาจารย์ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจจิตวิญญาณในการที่จะเอา น้องๆลูกหลานเยาวชนในหมู่บ้านหรือในชุมชนที่ใกล้เคียงเนี่ยได้นำศิลปะในการที่จะดึงดูดให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาโดยที่เด็กๆเนี่ยมาบำบัดทั้งด้านของเรื่องใจจิตวิญญาณในการค้นพบศักยภาพของตัวเอง เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยไม่ได้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะมีในปัญหาในเรื่องของสังคมไม่ว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือความซับซ้อนในปัญหาต่างๆเด็กๆเนี่ยจึงได้มีจุดมุ่งหมายที่มีความสุขกับการที่ได้มาโรงเรียนมาสร้างงานศิลปะแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็หาตัวตนเจอทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้วก็ได้พ้นศักยภาพของตัวเองเจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีการจัดสัมมนาในหัวข้อศิลปะสร้างคนจิตวิญญาณเปิดเส้นทางอนาคตนะคะซึ่งก็ดีใจที่คุณครูสิทธิชัยเนี่ยได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะแล้วก็ได้นำแนวทางนะคะในการที่จะ สืบสานในเรื่องของการนำศิลปะแล้วก็มาใช้นะคะให้กับเยาวชนเนี่ยจะได้เป็นต้นแบบแล้วก็ได้ขยายผลให้กับเพื่อนๆครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในโอกาสต่อไปค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณครูแล้วก็เครือข่ายคุณครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีที่เข้าร่วมในเสวนาในครั้งนี้ทั้งคณะวิทยากรผู้ร่วมเสวนานะคะคณะครูณสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบผ่านทางออนไลน์ก็ดีนะคะซึ่งก็เป็นรู้จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อวงการศึกษาแล้วก็ร่วมแก้ไขภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยที่เกิดขึ้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะที่ได้ จัดกิจกรรมนะคะโครงการที่เป็นประโยชน์แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะก็ขอเปิดการเสวนาการจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนยุคใหม่ ตัวแบบและบทเรียนจากครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในประเทศไทยครั้งที่สี่ในหัวข้อศิลปะสร้างคนจิตวิญญาณเส้นทางอนาคตเป็นอย่างเป็นทางการณบัดนี้ค่ะ ค่ะ